สวัสดีครับ พบกับเป้รถเก๋งมือสองเกรด A นะครับ วันนี้เป้คัดคัดสรรรถคุณภาพ สวยๆ อีกคันมาแนะนำให้ผู้ชมได้ซื้อกันนะครับ ใครกำลังมองหารถสายประหยัดน้ำมันขับขี่ดีอัตราเร่งดีนะครับ ตัวเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ผมแนะนำเป็นรถแบรนด์หลักคือ Honda คันนี้เลยครับ รถสภาพสวยๆ สีเดิมๆ ไม่เคยเคลียร์สีบรอนซ์เงินน็อตไม่มีขยับสภาพเดิมๆ สวยคันนี้ เป็นตัวรถปี สิบสองจุดสิบสาม นะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด เอฟ บี นะครับ คันนี้บอกเลยไมล์แสนหกนะครับ ไมล์แสนหกสภาพสวยๆ เดิมๆ นะครับ แต่รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ของโลกของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เรียกว่ารถสึกหรอมาน้อยมากๆเลยนะครับ เราจะ คิว ซี ให้ลูกค้าก่อนที่จะส่งมอบอีกหนึ่งรอบนะครับ เรียกว่า คิว ซี มาสามรอบเลยนะครับ และผมก็จะพาลูกค้าดูรีวิวไปพร้อมกันและ คิว ซี ไปพร้อมกันว่ารถคันนี้มันเดิมจริงไหม มันมีจุดไหนที่ต้องแก้หรือเปล่า แต่ถ้าไม่เดิมนะครับ โดนชนมาผมจะไม่ให้ซื้อเด็ดขาดนะ ดังนั้นเรามาดูครับว่าคันนี้ซื้อสวยไม่สวยซื้อได้ไม่ได้ มาดูเลยครับ คันนี้เป็นตัว Honda Civic หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะครับ ราคาตั้งขายนะบอกเลย ประหยัดจากป้ายแดงนะครับ ไปถึง ห้าแสน เลยเรียกว่าราคาลดลงมานะครับ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คันนี้เหลือราคาเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญานะครับ ใครสนใจนะครับ ผ่อน ห้าพัน นะครับ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเนี่ย รายได้สองเป็นสองเท่าของค่างวดคือประมาณ หมื่นห้าพัน ออกได้นะครับคันนี้ ไฟหน้าบอกเลยครับ เป็น เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวใสๆสวยๆ โครมสวยๆ ไม่มีแตกอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ กระจังหน้าเป็นสีสามแถบแบบนี้เป็นโครเมียมนะครับ ตัดกับเส้นสีดำแถบเมทัลลิกแบบนี้เลยนะครับ ส่วนบอดี้สเกิร์ตกันชนหน้านะครับ เรียกว่าแต่งมาเรียบร้อยแล้ว มีไฟตัดหมอกพร้อม ตัดกรอบด้วยเส้นโครเมียมเป็นวงแหวนวงรีวงไข่แบบนี้นะครับ กระจังหน้าเป็นรูปลายถักตาข่ายแบบนี้เลย ทะเบียน หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ รถสภาพสวยผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้ามีดาวบอกเลยผ่อนถูกกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจัดโปรให้เด็ดๆเลยนะครับก่อนปีใหม่ กระโปรงกระโปรงหน้าครับ สีเดิมๆสวยๆเนียนไม่เคยเคลียร์นะครับ รถสภาพเดิมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ยางบอกเลยว่ายางนะครับ ยางกับแม็กนะ ตัวยางที่ได้มาเป็นยางขอบ ยางนะครับ เป็นยางโอ้โหเดี๋ยวนะยางปียี่สิบโคตรใหม่นะครับ ยางปียี่สิบยาง Bridgestone ด้วยนะครับขอบสิบหกแม็กอัลลอย แม็กอัลลอยสีบรอนซ์เงินอย่างนี้น็อตห้ารูเบรกคู่หน้าเป็น เอ บี เอส แล้วด้วย Honda เขาให้มาแบบไม่มีกั๊กครับนี่คือเสน่ห์ของรถมือสอง คุณได้ราคาที่ถูกและได้ราคาที่ จับต้องได้นะครับย่อมเยาวได้รถคุณภาพแบบนี้หัวโช้คเดิมๆไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับกระจกหน้าก็เดิมๆไม่มีแตกอะไรทั้งสิ้นเลยของ Honda เดิมๆนะครับภาษีพรบต่อให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับฟิล์มต่างๆติดให้ครบแบบนี้เลยนะครับ รถสภาพสวยกริบนะครับกระจกไฟฟ้าปรับได้นะครับ หูจับนะครับเป็นไฟฟ้าเปิดได้แบบนี้นะครับเป็นสีตัวเดียวกับตัวรถเลยนะครับหรือสันชัดเจนนะครับไม่มีตกประตูนะครับบอกเลยว่า ไม่มีตกใดๆทั้งสิ้นไม่เคยโดนชนข้างใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสเกิร์ตกันชนท้ายบอกเลยแต่งมาให้แบบสวยสปอร์ตหรูทันสมัยน่าใช้นะครับไม่ตกเทรนนี่คือ Honda พร้อมไฟเบรกที่สามตรงกลางตัวสปอยเลอร์เลยนะครับ รถสวยๆเดิมๆสภาพกริบๆแบบนี้ไฟเบรกนะครับเป็นฮาโลเจนแดงๆใสๆอย่างนี้เลยรถสภาพสวยสภาพดีการันตีรถเกรด A นะครับ เรียกว่าน็อตไม่มีขยับเลยสักตัวนะครับเปิดมาดูภายในนะครับให้ดูภายในก่อนเลยนะครับ Honda เขา ไม่มีกั๊กอยู่แล้วนะครับเบาะเป็นสีเบจสีครีมแบบนี้กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับปรับได้หมดเลยนะครับคือลงซ้ายขวาได้หมดอ่าแล้วก็กระจกทั้งสี่บานนะบอกเลยว่า เป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้าออโต้หนึ่งบานนะครับ สาดมานะครับกุญแจได้มาแบบไหนกุญแจเป็นคีย์คีย์ขายแบบนี้นะครับพอเก็บได้อย่างนี้เลยนะอ่า แล้วก็เปิดอย่างนี้ก็เสียบนะครับปลดล็อกหรือล็อกรถได้แค่ปลายนิ้ว ที่สำคัญมันกดเปิด กระโปรงหลังนี้ได้ด้วยเห็นไหมอ่าเปิดได้แล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดู อ่ามาดูก่อนภายในเป็นยังไง ภายในคันนี้นะครับเป็น cruise control มีให้ล็อกความเร็วได้ เพิ่มเสียงลดเสียงปรับเมนูตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเกียร์ที่ได้มาบอกเลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้นะ เบรกมือเป็น manual นะครับสีบอลบอลเทาๆทรงสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เบาะ bucket seat หุ้มหนังแบบนี้เบาะไม่เจ็บไม่ช้ำปรับได้ปรับไฟฟ้าได้หูราคาบอกเลยราคาขนาดนี้ให้มา ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้ขึ้นลงหน้าหลังซ้ายขวาโอ้โหให้มาแปดทิศทางโคตรคุ้มนะครับซีคันรถคันนี้ไม่มีจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ อ่ะผมเปิดฝากระโปรงให้ดูอย่าไปดู ข้างในกันเลยเอ้ยข้างในของเครื่องนะครับ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ มีให้พร้อมแบบนี้ ที่วางของมีครบนะครับ ที่สำคัญคันนี้มีจอด้วยนะ อ่าเป็นจอแบบนี้นะครับอ่ามาดูนะครับข้างใน ได้มาเป็นจอ แอล ซี ดี แบบนี้พร้อมไมค์แบบดิจิตอลนะครับ เกบอกดิจิตอล รอบเครื่องดิจิตอลโอ้โหให้มาคุ้มมากๆเลยนะครับ รถสภาพสวยๆเหมือนรถป้ายแดงนะครับ ที่สำคัญนะครับเล่มสำเนามีแล้วนะครับนี่ รถนะครับเป็นรถจดทะเบียนปีสองห้าหกนะเก๋งสองตอนนะครับ ตัวเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อยซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้านะครับสองเพลาสี่ล้อยางสี่เส้น นะครับเป็นรถบุคคลนะครับเป็นรถบุคคลนะครับ รถที่มาที่ไปชัดเจนตรวจสอบได้สภาพสวยๆคันนี้ ไปดูห้องเครื่องกันเป็นยังไงไปดู มาดูที่ห้องเครื่องครับบอกเลยรถสภาพสวยๆเดิมๆน่าใช้งานน่าขับขี่นะครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ฝากระโปรงเดิมๆนะครับน็อตต่างๆอยู่เดิมๆเป็นอาร์คเรียงสวยเป็นธรรมชาติแบบนี้มาดูที่ห้องเครื่องครับทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งเดิมตามธรรมชาติของโรงงานตามมาตรฐานเลยนะครับคานหน้าซ้ายคานหน้าขวาเดิมๆนะครับแบตเตอรี่เต็มๆอยู่ครบกล่องฟิวส์รีเลย์อยู่ครบ หัวเม็ดองค์หัวโช้คเป็นอาร์ต่างๆอยู่เดิมๆแบบนี้นะครับของเดิมโรงงานเลยกององค์กองแอร์กองไฟต่างๆนะครับหัวทงหัวเทียนคอยต่างๆอยู่เดิมนะครับ เดี๋ยวน้ำมันเครื่องเดี๋ยวก่อนจะส่งเดี๋ยวผมถ่ายเปลี่ยนให้อีกรอบหนึ่งนะครับของเหลว ชุดเบรก เอ บี เอส คันหน้าซ้ายคันหน้าขวาเดิมๆไฟก็เดิมๆนะครับเรียกว่าน็อตไม่มีขยับสักตัวเลยนะครับน็อตเดิมๆแบบนี้นะครับ น็อตเดิมๆแก้มเดิมๆนี่เดิมๆนะครับรถสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานพร้อมขับขี่นะครับ น็อตเครื่องไม่มีขยับนะครับใครอยากได้รถคันนี้สภาพดีๆอย่างนี้นะครับราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับรายได้หมื่นกว่าบาทเขาออกได้แล้วนะครับบอกเลยครับใครที่กำลังหารถอยู่นะครับ พนักงานบริษัทพนักงาน ที่ทำราชการนะครับพนักงานโรงงานต่างๆนะครับกำลังหารถเก๋งไว้ใช้สักคันนะ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับขับขี่ง่ายสะดวกสบายในเมืองก็ดีนอกเมืองก็ได้นะครับทางใกล้ทางไกลได้หมดเลยเพราะเป็นรถสายประหยัดน้ำมันอัตราเร่งดี หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ตัว E นะครับคันนี้ รถสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานพร้อมขับขี่นะครับผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีนะครับ รถ เป็นรถสามัญประจำบ้านคันหนึ่งของประเทศไทยที่ขายดีและยอดนิยมนะครับโดยยอดขายที่การันตีเคยเป็นเบอร์หนึ่งมาก่อนนะครับคันนี้ อย่าพลาดคันนี้เด็ดขาดนะครับโปรดีๆโปรเด็ดก่อนปีใหม่ส่งท้ายปีใครกำลังหารถเก๋งไว้ใช้สักคันผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน ห้าพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญานะครับประวัติดีเครดิตดีนะครับจัดได้เต็มเงินเหลือๆนะครับแต่ถ้าติดแบ็คลิสต์ผมบอกออกไม่ได้นะติดแบ็คลิสต์ไปหาคนอื่นมาออกแทนนะครับไม่ต้องโทรมาถามเนาะเอาแค่คนที่ประวัติดีเครดิตดีนะครับคันนี้ออกได้ คนที่ทำงานโรงงานพนักงานนะครับ ตรวจสอบได้มีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับเรียกว่าได้ทำงานมีเงินโอนเข้าทุกเดือนนะครับหมื่นขึ้นรายได้ต้องหมื่นบาทขึ้นไปนะหนึ่งหมื่นบาทขึ้นไปถึงออกคันนี้ได้นะครับ หรือรวมกันแล้วนะครับเกินหนึ่งหมื่นบาทก็ออกได้นะครับ ใครสนใจรีบโทรหาผมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด โปรว้าวๆโปรเด็ดก่อนปีใหม่ ผมมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รีบทักหาโทรหาผมนะครับ ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะผมคัดแต่รถสวยเกรด A คุณภาพมาให้ผู้ชมได้ซื้อได้ขายกันนะครับ วันนี้เป้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเอาคันนี้เป็นหนึ่งในดวงใจเป็นตัวเลือกเอารถคันนี้ไปใช้กันนะครับ ก่อนปีใหม่กลับบ้านกันนะ ด่วนๆนะครับ เพราะโปรนี้จะหมดแล้วและไฟแนนซ์ก็จะปิดแล้วด่วนเลยนะครับ หมดเขตแค่วันที่ สามสิบ นี้เท่านั้นนะครับ bye bye ครับ